ก็ได้
แม่น
อันนี้โทรศัพท์เนาะ อันนี้ของแถมทุกคน
ป้าต้มน้ำร้อนเนาะ
อือฮึ
โอ้ ชงกาแฟเนาะ
แม่
ยามหนาวสิ
โดยออกมาเบิ่งดูมีอยู่ว่าโทรศัพท์จะว่า
บ่ว่าแต่ชงกาแฟ ต้มมาม่าก็ได้นั่นน่ะ
ลอยโตไปแล้วจ้ะหายโตไปแล้วจ้ะ
เนาะ ต้มมาม่าบ่ค่อยดอกก็โอเคอยู่ต้มมาม่าก็ได้
ทักทายสบายดีสบายดี FC เบิร์ดสุขุสุคนสบายดีพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าสิอยู่ภายในหรืออยู่ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวหล้าน้อยอีกแล้วทุกคนเลยมาพบมาพ้อกับสาวหล้าน้อยในมื้อนี้ก็อยู่ที่เฮือนสาวสาเนาะทุกคนเนาะ FC หลายๆคนก็อาจสิฮู้เนาะเพราะว่าเพิ่นก็เป็นสาวเปิดใจหาคู่ชีวิตหาสู่หาแฟนทุกคนเลยตอนนี้ก็มาฮอดจอดถึงแล้วเนาะคือมื้อนี้ทางสาวหล้าน้อยมากะ มีแนวมาเซอร์ไพรส์เพิ่นทุกคนเลย เป็นของขวัญจากหนุ่มฝั่งไทยเนาะทุกคนเนาะสิเป็นอย่างนั้นก็เข้าไปดุนนำกันทุกคนเลยทางสาวน้อยก็ตื่นเต้นแฮงเนาะก่อนอื่นทางสาวน้อยก็ขอขอบมกขอบใจทางอ้ายเพิ่นที่ว่าไว้เนื้อเชื่อใจให้สาวน้อยนี่เป็นสะพาน บุญหรือว่าเป็นสะพานหักให้เพิ่นในรอบนี้เนาะทุกคนเนาะ ก็หวังว่าทางสาวสาและทางอ้ายเพิ่นก็สิโอลมกันเข้ามกเข้าใจกันเนาะทุกคนสิเป็นไผนั่นก็เข้าไปดูในคลิปทุกคนเลยปะเข้าไปหาทางเพิ่นเลยเนาะโอเคนะทุกคนเนาะ เปิดภาพมาในมื้อนี้ก็อยู่กับสาวสาเนาะมื้อนี้เนาะ
โดยอาสบาย
โดยสบายดีเด
สบายดีเอ้ยสบายด้
ดีเด้อ
อ
ี
<laughs> สบายดีทางผู้สาวโสดเพิ่นเนาะก็คือ
บ่ได้เจอกันหลายมื้อเติบเนาะ
แม่นเนื่องจากว่าฝนตก
นี่ก็หน้าฝนเลยทุกคน
โดยโดยโดย
เออมื้อนี้ก็มืดฝนคือเก่าอะไรแข่งฝนมาคือเก่าทุกคนเลยเนาะ
ไปมาวันนี้กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วบ่
โดยกินแล้ว
อืม
อาสิกินแหละตอนนี้ก็3 โมงแล้ว
วางแผนสิไปทางใดอยู่บ่เนี่ย
ว่าจะไปตลาดแลง
โอ
โอ้ไป้จั่งใดไปซื้อหยังอยู่ในกินบ่
อืม
โดย
ผู้สาวโสดจะไปตลาดแลงเฮาข้าวเที่ยงให้ได้กิน
อืมอืมๆๆ วางแผนว่าสิไปซื้อหยังมื้อนี้มากิน
ว่าสิไปซื้ออันนั้นไปลืมสิ้นแห้งอยู่เพื่อนอันนอกหมู่บ้านนี่ไปเอาอยู่บ้านซิวบันเฮืองเลย
ฮะ
ป๊อ
ซื้อสิ้นแห้ง
อืม
สิ
แล้วไปไว้อยู่บ่อรถเขาแหน่
บ่แม่นไปเหลือแต่ตอกบ่บัดนี้
บอกเพิ่นอยู่ว่าให้เอาเข้าตู้เย็นไว้ให้อยู่
อื
อื
ม
ม
สิ้นแห้งกับห่อส่งซื้อ
เอ
เออ
ใส่บ่อรถเขา
อ
ใส่บ่รถ
แล้วเพิ่นลืมเอา
ลืมติ
อันเฮาสมนี่ข้อยว่าสิบ่ไหวอันแต่ว่าชิ้นแห้งข้อยสิโอเคนำอยู่เนาะ
อืม ผสมมันสิมันส้ม
เนาะยันส่งแห้ง
มันได้
เกินติ
แล้ว
สมเกินเข้าใจนะเออ
อืม
ใส่บ่ลดบ่ลดเอาเด้ให้สมแฮงหั้นนะ
โดยโดย
อืม
<coughs>
เตรียมตัวกันไปตลาดแลงเนี่ยเนาะ
รู้สึกว่าสาวซานี่แบบว่ารู้สึกแบบว่า มีความสุขหั้นนะเนาะหน้าตานี่
สดใสกว่าเก่าบ่
ยิ้มแย้มแม่นแม่นรู้สึกว่าสดใสหรือว่า
เป็นจั่งใดพอมีเรื่องราวเล่าให้ฟังได้บ่เรื่องความรัก
เออเนาะ
เนาะ
มื้อนี้นะ
บ่แม่นมีความรักบ่นี่
น่าสิมีความฮักอยู่
<laughs> เนาะ
เนาะก็เบิ่งนี่เนาะ
เป็นจั่งใดพอมีอยู่บ่ทางหัวใจเดี๋ยวนี้
โดยก็พอมีอยู่
อืมมีน้อยหรือมีหลายเอ้า
อืม เนาะว่าแนวใด
ก็มีพอได้คุย
มีพอได้คุย
น่าสิหลายอยู่เด้อแต่จัง แบบยิ้มแย้มยิ้มใจ
อืม บ้าคนมีหลายอุกใจเดะคนมีหลายนี่
บ่บ่อุกใจหั้นแหละ
อุกใจว่าเอ้าแต่พูดว่าแต่ว่าถึงผู้นี้ผู้นั้นเพิ่นสิเสียใจว่า
อืม
อ๋อ
ถึงผู้นี้ผู้นี้เพิ่นสิเสียใจเดะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
เออคันมีหลายเนาะอันนี้ถ้ามีบ่หลายนี่
อ๋อ น่าสิแม่นจ้ะ
อืม
เอามีจักคนอยู่ซะที่เจ้าคุยอยู่ตอนนี้น่ะ
คุยอันหลักๆอีหลีอะเราก็ประมาณ30คน
โอ
อื้ ม
แสดง
3-4 คน
แสดงว่าใน3-4คนนี่มาในรูปแบบจะคล้ายๆกันบ่จักแม่นบ่
แม่นก็แบบเพิ่นโทรแหน่หั้นนะแบบโทรเว้าโทรลมกันแหน่
อื
ก็พอแบบ
ม
เว้ากันพอรู้เรื่องรู้ราวหั้นนะ
โดย
โดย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 
ก็เลยเป็นการว่าเบิ่งไปเนาะ
โดย
เบิ่งไปคนหนึ่งสองคนสามคนก็คือ้ในช่วงเวลานี้เราก็เบิ่งใจว่าซั่นซะเนาะ
โอ
โดย
อืม
อืม
รู้บ่ว่าเพิ่นเป็นคนทางใด
ส่วนหลาย มีแต่อยู่ไทยเบิดน่ะ
อืม
อืมอยู่ไทยเบิดเนาะ
แม่น
โดยอายุเพิ่นประมาณเท่าใดแต่ละคนนี่
ก็ประมาณ50กว่า60
อืม50กว่า60ทางเจ้าก็โอเคอยู่บ่อายุส่ำนี้
โดย <laughs> โอเค
โอเคอยู่เนาะ
โดย
ก็พอโอ้ลมได้เนาะ
อืมอือๆ
โดย
เราก็ต้องเอาอายุส่ำนี้แหล้วข้อยว่าคิดว่าสิน่ามั่นคงกว่าเนาะอายุน้อยหลายแบบนี้หั้นนะย้านว่าบ่มั่นคงหั้นนะ
โดย
ก็คือเว้าอันนั้นใดก็เราต้องคุยกันก่อนต้องลมกันก่อนเนาะสิอายุหลายหรืออายุน้อยก็เนาะมีบ่นี่
อืม เห็นว่าให้
<laughs> เนาะเออ เนาะอืม
<laughs>
คุยกันทุกมื้อบ่เดี๋ยวนี้
โดย
อืมก็คุยทุกมื้อเอาโทรศัพท์มันอันนั้นก็ยืมของอีแม่
ปัจจุบันนี้ใช้ของไผโทรศัพท์น่ะ
ของอีแม่
ของอีแม่ฮ้อยอีแม่บ่ฮ้ายบ่ซั้นน่ะ
อืม
อืมบ่แหล้วแม่เฒ่าก็ใจดีแหล้วอย่าลูกเขยได้ซะเอ
ฮะ ได้ลูกเขยเนาะเออ
บ่ บอกเราเด้
อ
ซั้นว่าซะ
แล้วว่าเออเอาไปใช้แล้วแหละเราว่า
เออ
เอาโทรศัพท์ไปแปลงบ่ได้บ่
มันไปแต่ง
ไปแปลงแล้วเขาว่ามันเป็นเครื่อง iPhone หั้น
โอ
อ
แต่มัน้อันืนั้น
ม
บ่มีเครื่องอะไหล่
มันแปลงยาก
แปลงไหล่อันนั้นแปลงยาก
อืมในห้างบ่อนอันนี้
อืม
บ่อนทาง
อืม ไปเอาคืนมาแล้วเดี๋ยวนี้
อืม
ยังเพิ่นเว้าว่าคะแนนเจ้าสิแปลงแหละสิอันส่งเข้าศูนย์มันว่ะ
โอ้แต่ว่าก็ต้องใช้งบหลายบ่สาวๆคันได้
อืม
ก็นั่นแหละยังบ่ทันได้อันนั้นก็เลยว่าสิไปถามเลาเลยมื้อนี้ค่ะว่ามันเท่าใดคันมันแพงหลายก็บอกบ่แปลง
เข้าสู่ เออแม่นเราบ่ต้องแปลงอะนะคันว่ามัน
อืม
แปลง
แพง4-5,000เราก็บ่ต้องแปลง
อืม
สู้มาซื้อใหม่ๆดีกว่าเนาะว่าแล้ว
ซื้อใหม่ดีกว่าแม่นแม่น
คันแปลงโทรศัพท์นี่บางทีเราแปลงมานี่มันจะบ่คือเก่าเดะ
อืม
แม่นมันสิ
แม่น
หลาย
เป็นไปหั้นนะ
นั่นแหละ
อืม
มันบ่คืออัน
อย่ามันเป็นอันนั้นแหละ
มันบ่คืออันเก่าอันใหม่บ่คืออันเก่าว่าซั่น
อืม
อืม
ซะอันเก่ามันสิดีแน่
ถ้าแบตมันเสื่อมนะเขาบอกว่าอย่าไปเปลี่ยนเด้อแบตมัน ใช้แบตเก่าดีกว่าบ่จักเขา เปลี่ยนให้งันกว่าเก่า
อืม
มันรั่วไปอีกเนาะ
มันหนักกว่าเก่าแม่นบ่
อืม
โอ
หน้าจอคือกันเดะ
้
เออประเภทหน้าจอนี่
อืม
อืมๆๆ
มันบ่คือของมากับมันเนาะ
อืม
โอ
แม่น้
แสดงว่าทุกมื้อนี้คุยกับผู้บ่าวนี่เอาโทรศัพท์แม่
โดย
แสดงว่าเวลาก็บ่ค่อยเต็มที่เดะเนาะโทรศัพท์แม่เนาะ
มัน บ่สะดวกปานใดแล้วติ
บางเทื่อเราก็อยากเบิ่งบางเทื่อเราก็เราอยากเบิ่งกันอยู่เขา
อืม
YouTube อิหยังลาว
ก็บ่ติเนาะเบิ่งนั่นเบิ่งนี่หั้นนะ
เราก็อยากเบิ่ง
เราเองเรายังอยากเบิ่ง
อื
ก็มีแต่เอามาโทรตอนกลางคืนนั่นแหละ
มอือๆ
เรานอนซะเออให้แม่นอน
บ่ต้องนอน
ตอนเรานอน
ไว้แม่ <laughs> แม่กินข้าวอิ่มแล้วนอนไว้ เอาโทรศัพท์มาก่อนว่ะ
ตอนเรานอนตอนกลางเว็นคือแบบนี้เราบ่ได้ไปไสเราก็อยากเบิ่ง
อืม
แม่นแหล้วเนาะ
เราไปตึกสะดุ้งแล้วเราก็มากิน
แม่น โอ
โอ
โอ้
้
ได้หลาย้บ่
จักยังบ่ทันได้เบิ่งนำเรา
ปลาซิวปลาหยังนี่บ่
แม่นเราไปตึกแถวห้วย
อืม
บ่สิเราจะเอาจากถ้วยบ่เนาะ
ดุเนาะ
อืม ดุมันเนาะ
ได้ลูกเขยยังดุอยู่
เรามักไปเราบ่ให้ไปเราก็ไป
<laughs> เออ
โดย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 
เพราะว่าแต่ฝนตกแม่นไปโลด
อืม อืมอืม
โอ้
โดย
อืม
ยคนเคยหาบ่อยู่ฝนตกสิอยู่บ่เป็นได้ว่าสิล่ะเด้ย
เพิ่นเคยไปแล้วเด้
สิเจ้าเพิ่นตุ้มผ้าเฉยสิเจ้าฮะ
เนาะ
บ่
ผากวมหัวเลยเนาะอากาศหนาวเลย
สิเจ้าเออก้มหัวจิกตีนอีกสิเจ้า
เปิดพัดลมใส่
<laughs>
เออ
พร้อมบ่
ว้าย แบบคนเพิ่นน่ะสิทำนองนี้ฝนตกฝนรินก็แล่นไปหา
โดยโดยโดย
เคยหา
อืม
เออเคยเฮ็ดเคยหาแบบนี้หั้นนะ แต่ว่าคือเว้าหั้นเนาะทางสาวหล้าน้อยมีหยังมื้อนี้ โอ้ยเนาะ
ไอ้กิ๊ด
เออ
เออจำบ่ได้
อืม
ลืมชื่อลืมเสียง
สิว่าสิดอก
โอเคเนาะมื้อนี้ทางสาระน้อยมาก็คือ
โอ้ย
มีแนวมามอบให้เนาะก็มีทาง อ้ายฮักหรือว่ามีทาง หนุ่มฝั่งไทยเนาะที่ว่าโอ้ลมกับเจ้า
โดย
กระทั่งอ้ายกิจเพิ่นก็คือเอิ้นสั้นๆเนาะคือเจ้าก็ได้ร่มนำเพิ่นอยู่บ่
อืม
แต่ว่าอันเจ้าส่งอันนั้นให้เบิ่งนะบ่เออโดยในร่มเราอยู่
แม่น แม่น ลมอยู่บ่
แม่นบ่อ้ายมันชื่อกิ๊ดบ่ ชื่อลายเพิ่น
จังว่าเนาะซื้อลายเพิ่นได้จ้ะ
อืมเอาอ่านตามชื่อลายเด้อทุกคนเด้อเออก็บ่ว่าชื่อ
<laughs> เอาซื้อลาย <laughs> แต่ชื่อจริงเพิ่นบ่ว่าชื่อหยังอันนั้นสิเอาชื่อในไลน์เพิ่น
อืม เอาตามชื่อลายดีกว่าเนาะลายไปก่อน
แม่นคือเพิ่นก็แบบว่าเพิ่นก็โสดมาหลายปีเนาะ
ข้อยคนกลางข้อยบ่รู้ โดย
แล้วเพิ่นก็แบบเห็นเจ้าแล้วรู้สึกว่าถูกใจหรือว่าถูกชะตานะก็เลยว่าอยากทำความรู้จักเบิ่งแต่ว่า
เดี๋ยว
อืม
ในการทำความรู้จักเบิ่งนี้โทรศัพท์เจ้าถูกช่วงมีปัญหาเนาะมันก็ค่อนข้างว่ายาก เพิ่นก็เลยว่าซื้อเครื่องใหม่ให้ซะเพิ่นว่า
<laughs>
ตัดสินใจเนาะ
<laughs> รู้อยู่ว่าเพิ่นสิซื้อให้นี่
บ่ฮู้บ่ฮู้
เพิ่นบ่ได้บอกบ่
เมื่อวานนี้เราก็แชตมาอยู่แต่ว่าเราบ่ได้เว้าแบบ
อ
เรามีแต่เว้าว่า
ืม
อันบ่ต้องเป็นห่วงดอกเรื่องนี้น่ะมันเรื่องเล็กๆเราว่า
อ
อื
อื
มื
มอืมอืมอืม
ม
สไตล์อยากบอกอยู่แต่ก็อยากอ้อมๆหน่อยจักหน่อยเนาะเบิ่งนี่
แล้วเรา อืมแม่นแล้วก็มีแต่เว้าในนี้ซื่อๆแหละ
อื
แต่ก็บ่ได้คิดว่าเราสิซื้อ
มอืมอืม โดยแบบได้โทรคุยกันแล้วบ่
เราแชตเอา
แชตเอาเนาะโอ
แม่นยังบ่ทันได้คุยยังบ่ทันได้โทรนะ
้
โอ
อืมยังบ่ทันได้โทรเห็นหน้าเห็นตากันเนาะ
้ เราน่าสิคิดว่าน่าสิเป็นโทรศัพท์แม่แน่ก็เลยบ่อยากโทรวิดีโอคอล ถ้าเป็นของตัวเองจั่งสิโทร
<laughs>
แม่นเราแชตมีแต่แชตอย่างเดียวแบบเราบ่ได้
วิดีโอคอลแบบนี้หั้นนะ
เออ
ยังบ่ได้โทรมาเลย
อืมก็แสดงว่ายังบ่ทันได้หน้าเห็นตาตัวนี้เนาะ
โทรศัพท์
อืม
โอ
โด้ย
<laughs> มื้อแลงนี่แหละ
ก็สิได้เห็นมื้อนี้แหละเนาะ
เปิดมื้อแลงเลยนี่ <laughs> โทรศัพท์
ทันบ่มื้อแลงนี่
โดย
ใหม่นี
เนาะทันบ่มื้อแลงนี่
ก็โอ่เคเนาะก็สิได้มอบให้เลยเนาะสาวๆเนาะ
โดย
รุ่นหยังก็ได้คือกันล่ะวะเนาะ
มีคน
เดี๋ยวไม่ได้
อืม
ได้เบิดเนาะ
สิเป็นจั่งใดก็แล้วแต่เนาะของเพิ่นให้เนาะว่าง่ายๆซะ
โอ้
มีของฝากของแถมนำเพิ่นก็ได้
แม่น
อันนี้โทรศัพท์เนาะอันนี้ของแถมทุก
โอ้
ป๊
คน
โอ
าต้มน้ำร้อนเนาะ
้
อือฮึ
โอ้ ชงกาแฟเนาะ
ไม่
ยามหนาวสิ
โดยออกมาเบิ่งดูมีอยู่ว่าโทรศัพท์จะว่า
คือว่าแต่ชงกาแฟ ต้มมาม่าก็ได้นั่นน่ะ
ลอยโตไปแล้วจ้ะหายโตไปแล้วจ้ะ
เนาะ ต้มมาม่าบ่ค่อยดอกก็โอเคอยู่ต้มมาม่าก็
จ้าบ่ฮู้ว่ามักหรือบ่มักนะ
สีฟ้า
อันนี้คือเฮาคาสีให้เด้อเพราะเฮาเลือกเอาเอง
อ๋อโดยบ่เป็นหยัง
เฮ็ดหยังน่ะ
อืม คาสีคือเขาเลือกมาให้เองเด้
สีหยังของสี
มันมีสองสีหั้นนะ
อืมถ้าว่าสีดังใจก็คือต้องให้เพิ่นไปเลือกเองหั้นนะอันนี้เฮาคัดมาให้เลย
อืม ใส่ โอ้ โอ
เพราะว่า
งา
้
หนึ่งมาหยังก็มาเซอร์ไพรส์เด้
มบ่
โดย
อ่า
เอ
นั่นแหละ
เราก็บ่บอกอิ
อ
เราบ่บอกเด้
หยังเลยเนาะเราบ่เว้าแบบให้เฮาแบบอันแน่ๆน่ะนะก็บ่
อืม
บ่นะ
<laughs>
ได้คิดว่าเราสิซื้อเราก็บ่ได้เว้าว่าเราเออเดี๋ยวอ้ายอั่นจัดการให้เราก็บ่ได้เว้าอันนี้นะ
คือเว้าหั้นแหละ
อืม
อืม
เซอร์ไพรส์เนาะ
แม่นครับเพิ่นว่าบอกแล้วเนี่ยเออสิให้เอื้อยนี่ไปเลือกสีเอง
แม่น
อืมสิแม่นเราก็บ่อยากให้ฮู้ปานใด
แม่นหยังดอก นี่เพิ่นว่าเออ
<laughs> เพิ่นก็อยาก
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
โดยขอบใจเพิ่นหลายๆเด้อที่เพิ่นซื้อมาให้ขอบใจ
เซอร์ไพรส์เลย โดย
อืม
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรง
โดยโดยโดย
เนาะ
ก็มีแต่ว่า คือว่าเจ้านี่เอาเข้าได้เก่าได้เนาะ
โดยมีแต่ให้เขาไปเฮ็ดอันในร้านเขาเฮ็ดให้
อื
ดินผู้เดียวไปเลย
มอืม
ไปตลาดแดงแวเอาเลยบ่มันมีเบอร์อยู่นั่นเด้อแต่ว่าบ่ได้ลงทะเบียนดอก
แม่น
อืม
เอาเบอร์เก่าก็ได้ติเนาะ
แม่น
เออลงทะเบียนเอง
เอาเบอร์เก่าเจ้านะ
อืมเอาเบอร์เก่าก็ได้มันจั่งอันนั้น
เออมันจั่งจื่อหลายที่หยังเจ้าจั่งง่ายหั้นนะ
โดยโดยโดย
นะ
เป็นจั่งใดอ้าวอยากถามความรู้สึกเนาะกับอ้ายผู้นี้เอ้าว่าซั่นไปในเมื่อรู้แล้วแหละ เนาะเป็นจั่งใดความรู้สึกอ่ะได้คุยกันแล้วเด้
<laughs> แม่น
ความรู้สึกก็แบบ ก็เราก็แต่ว่าเรามีแต่แชตมาเนาะแต่เรายังบ่ได้เห็นหน้าเราหั้นน่ะยังบ่ได้เห็นหน้าตาเราคักแน่
อืม อืม
โดย
แต่ว่าในความรู้สึกก็เราก็เป็นอันนั้นอยู่ผู้ใหญ่ เราก็เว้าแต่เรื่องแบบเรื่องเวียกเรื่องงานหั้นเราก็เว้า
อื
นำเราหั้น
มอืมคือแบบเราบ่ได้แบบจุกจิกจู้จี้
อืม
อืม
บ่
อืมบ่
เออ
ถูก
สไตล์แบบว่าลมแบบ
แต่ว่าเมื่อวานนี้เรามีแต่ว่าถ้าได้โทรศัพท์เลยจั่งโทรคุยกันเนาะแล้วว่า
เอ
อื
เออ
อ
มอืมอืมอืมโดยโดยโดยเนาะ ไป
แต่ว่ากับอ้ายผู้นี้ได้คุยกันโดนแล้วบ่ซั้น
ถ้าก็ ถ้าก็สองมื้อ
สองมื้อ
มื้อซืนนี่ละแชตมามื้อตะอิดตะโม
จัดให้เลย โอ้มื้อนี้บ่จัดให้เลยมื้อนี้
อ่า
โอ้ก็แสดงว่าทางอ้ายเพิ่นนี่มีความจริงใจต่อเอื้อยหลายเดะ
เนาะ
อืม
เพิ่นจั่งก็ลงทุนแบบซื้อทรัพย์ให้ได้คุยกันหั้นนะว่าง่ายๆก็ได้
แม่น
โดยแต่ว่าเราอ่ะเราแชตมาเราเว้าเมื่อวานว่าเขาเว้ากับสาวหล้าน้อยเบิดแล้วอิหยังหั้นนะเราว่า
แม่น
อืม
เอาหน่อยจักเบิด
<laughs> เพิ่นก็เป็นโสดมาหลายปีแล้วเนาะ
เออเราประมาณนี้เลยเราว่ามันถ้าเจ้าอยากรู้อิหยังหลายกว่านี้ก็เจ้าก็ถามสาวหล้าน้อยได้
อืม
อื
อื
ม
เออทางว่า
เพิ่นก็เว้าให้ฟังหลายพอสมควรอยู่
อืม
เนาะหน้าที่การงานเพิ่นก็มั่นคงหั้นนะ
อืม
โดย
ถ้าสมมุติว่าเจ้าแบบ สิคุยกับเพิ่นหรือว่าศึกษาดูใจกับเพิ่นหั้นนะ
โดย
เพิ่นก็พร้อมสิแบบดูแลเจ้าหรือว่า support เจ้าหั้นนะ แต่ถ้าว่าคุยกันโอเคเนาะปีใหม่เพิ่นสิขึ้นมาเยี่ยมมายามเพิ่นว่า
อืมโดย
<laughs> ก็ลองเบิ่งเนาะ
โดย
ลองพิจารณาเบิ่ง
ให้มาบ่ให้มาบ่
มา
ให้มาเนาะ
โดย
ก็คือ
มาได้
โดย
เว้าเนาะของเพิ่นก็
แม่นเพิ่นว่าทางสาวสานี่บ่ต้องย้านว่าเพิ่นนี่สิตั๋วสิต้ม
โดย
อืม
แล้วก็แบบเพิ่นนี่เชื่อถือได้หั้นนะ
แม่น
หน้าที่การงานเพิ่นนี่น่ะ มั่นคงแล้วเพิ่นว่า
เชื่อใจสาวหล้าน้อยโลด
อันนี้แบบว่าเพิ่นให้ความแบบว่าบ่ถึงอนาคตข้างหน้าหั้นนะ
แม่น
แม่น
ถ้าสมมุติว่าลงเอยกันเนาะเป็นผัวเป็นเมียกันจังซี้นะเพิ่นก็สามารถดูแลเจ้าได้ประมาณนี้หั้นนะ
เชื่อสาวหล้าน้อยโลด
แม่น
บ่ต้องแบบว่าเจ้าไปแบบ
เนาะ
ไปลำบากแบบหาแบบเฮ็ดงานไปเป็นลูกน้องคนประมาณนี้นะความซื่อเพิ่นเว้าหั้นนะ
โดย
เพิ่นสามารถดูแลเจ้าได้ว่าง่ายๆก็
โดย แม่นเพิ่นว่าถ้าเจ้าอยากไปไทยนี่ เพิ่นพาไปเที่ยวไปหยังได้ หรือว่าถ้า
โอ้
อยากไปหยังแบบว่าแบบบ่ต้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหั้นนะเพิ่นว่านะ
ไปเที่ยวหั้นนะ ทำนองนั้นแหละ
อืมบ่ให้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพิ่นว่า
ป๊าโต
โดย
เออเนาะเพิ่น
เที่ยคือว่าด้วยความที่ความว่าฮักแพง
<laughs>
ฮักไว้แพงไว้แยงเพิ่นว่าหั้นนะบ่ต้องไปให้
เนาะ อันนี้แล้วบ่เฮ็ดเวียกหนัก
นั่นแหละนั่นแหละ
มีความงามย่อยนี่ก็พอแล้วได้นี่เบิดเลย
อืม <laughs> สุดเท่านั้นแหละคำว่าฮักแพงเนาะ
<laughs> ว่าอีกมุมหนึ่ง แม่น
โดย
บ่แม่นฮักแพงเอาไปค้างไว้คือสาวน้อยก็บ่เอาได้เนาะ
อืม อืมเอาตัวนี้
ว่าแต่ฮอดตัวหนึ่งก็เนาะว่าเพิ่นว่าหั้นนะ
โดยโดย
ก็คือว่าเพิ่นมีความจริงใจ
โดยโดย
เพิ่นแบบว่าคือว่าอะไรคือเพิ่นโอ้ลมกันประมาณ2-3มื้อแล้วเพิ่นยังเฮ็ดให้เห็นเลยเนาะว่า
อืม
ฮักมักแบบนี้นะมีความจริงใจแบบนี้หั้นนะ
โดย
เออแต่คือเว้า
โดย
ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับตัวเจ้าบัดนี้
แม่นว่าสิ
โดย
แต่ว่าจะ
เฮ็ดแนวใด
เนาะ
พิจารณาเพิ่นแบบใด
แม่น
โดย
เพราะว่าหนึ่งมาก็รู้ก็จักกันประมาณมื้อสองมื้อเนาะจ้ะว่าเนาะ
แม่น
อืม
อืม
อือฮึ
ก็มีแต่ได้โทรศัพท์แล้วก็ มีแต่ โทรคุยเอาแล้วบัดนี้เนาะ
อา
แบบจั่งสิ
<laughs>
อันนี้ก็
เข้าใจกัน
อันนี้ก็แล้วแต่เจ้าสองคนเนาะตัวนี้ก็ได้
แม่น
แม่น ลองโทรเบิ่งเนาะ
<laughs>
โดย
แม่น
สิได้เห็นหน้าเห็นตากัน
อืม
แม่น
<coughs> จะได้ทำความรู้จักกันหลายขึ้นกว่าเก่า
แม่นเพราะว่าเราเว้ากันนี่มันสิเข้าใจกันง่ายกว่าแชต
อืม
แม่น
เราสิเว้าหยังมันก็สิเข้าใจกันเนาะมันสิรู้ทุกอย่างหั้นนะ
อืม
คันแชตนี่โอ๊ยสัญญาณบ่ดีบ่ดีนี่ก็ติ้วๆอยู่หั้นแหละ <laughs> เออเนาะ ก็คือว่า
โดย
เพิ่นอายุจักปีก็คนที่ว่าลมกันกับเจ้าผู้ถือโทรศัพท์ให้นี่
รู้อายุเพิ่นอยู่บ่
ยังบ่ได้ถาม
ยังบ่ได้ถามเนาะ
โอ้ยังบ่ได้ถามอยู่
แต่ว่าทางเจ้านี่จำกัดอายุเท่าใดก็จำกัดอยู่บ่
อืม
เพราะว่าเว้ามื้อนั้นก็30ปลายขึ้นไป
เออเราว่าขึ้นไป
เออนั่นแหละ
30 ปลายขึ้นไป
เด้
อืม
แต่ขึ้นไปบ่รู้ว่าขึ้นฮอดไสหั้นนะ
นะเพิ่นก็มุ่ง
อืมก็
เออ
<laughs>
ว่าง่ายคือเพิ่นก็ได้สิทธิ์ตัวนั้นอยู่เนาะสิทธิ์อายุตัวนี้
แม่น
แม่นแม่นแม่น
หั้นนะได้อยู่หั้นนะ
แม่น คือเราเว้านี่มีเหตุผลเราสิไปจำกัดอายุก็เป็นไปบ่ได้เนาะในเมื่อเราโอ้ลมแล้วเพิ่นอายุหลายแล้วเราถูกใจนี่เราสามารถโอ้ลมได้แม่นบ่ล่ะ
อืม แม่นอยู่
โดย
เออคนสองคนบ่ต้องมาเต็มหนี้เรื่องอายุ
อืม
อยู่ที่นิสัยแม่นบ่
แม่น
อายุน้อยนิสัยบ่ดีก็คือเก่าแม่นบ่ล่ะ
<laughs>
เออ
อืม
ก็คือทางสาวสาก็ได้ถามบ่ทางอ้ายเพิ่นนี่เคยผ่านการแต่งงานมาบ่หรือว่าแนวใดลูกเต้าเพิ่นมีบ่
เราเขียนมาเมื่อวานนี้ค่ะเราว่าเราก็เคยมีครอบครัวคือกันเราว่า
โอ
อื้
แต่ว่า
ม
โดย
ลืมว่าเราว่าเรามีลูกจักคนแต่ว่าเราว่า อันน้องบ่ต้องคิดว่าอันนั้นดอกเราว่า คบกับอ้ายอยู่กับอ้ายแบบว่าในอนาคตน่ะ
โดย
น้องบ่ต้องย้านลำบากเราว่า
อ๋อแม่น
อืม
เพราะว่าอ้ายก็เคยมีครอบครัวมาแล้วอ้ายก็บ่ได้เขาก็บ่ได้ลำบากอิหยังว่ะอ้ายบ่ได้เฮ็ดให้เขาลำบากอิหยัง
อืม อืม
โดย
ก็ลองคุยกันเบิ่งเลาว่า
แม่น
เด้เพิ่นก็
แม่นคือเพิ่นแบบว่าบ่ได้ดิ่งแบบว่าเคร่งครัดเจ้าเนาะ
มีเหตุผลเนาะ อืม
โดย
แม่น
เออ มีแต่ว่าคุยกันไปเบิ่ง
ว่าง่ายคือเพิ่นใช้เหตุผลเนาะ
โดย
ใช้เหตุผล
อืม
แม่น
มาคุยกันได้นี่นะ
โอ้งามของมันแม่นเนาะ ในการที่เราสิเป็นชู้เป็นแฟนก็คือเว้าหั้นแหละอยู่นำกันไปโดนก็ต้อง ศึกษาดูใจกันไปโดนๆเนาะ
แม่น
ปึ๊บปั๊บล้ำทิศช่องทิศอยากให้ปิดจกปิดใจกันแบบนี้อะเป็นไปบ่ได้
อืม
เออ
ตั้งแต่เปิดใจมีบ่คนบังคับให้ปิดใจ
โดย
มัน เว้าง่ายๆมันก็มีแต่ว่าเราก็เนาะเราก็ลมกันเราก็
เอออันสาวๆเว้า
อา
บ่ค่อยมีบ่
มื้อนั้นเนาะ
มีแต่ว่าเราบ่อันนั้นเอง
เออคือเจ้าบ่ปิดเนาะ
อืม
แต่ว่ามีผู้บังคับให้อยู่ปิดอยู่
อืม
ได้
แต่สิว่าบังคับซะเนาะ <laughs> อานั่นแหละ
ได้ยินคร่าวๆมื้อนั้นบ่สาวๆว่าให้ปิดใจแต่ว่าเปิดคลิปแบบซี้ก็
อืม
อืม
ร้ายหั้นเดะเนาะคือเราเว้าให้ฟังหั้นแหละก็คือเว้าหั้นแหละ
อืม
โดย
แม่น
ก็อย่าดอก
ก็คือว่าง่ายคือเราบ่มักอยู่แล้วในส่วนนั้นเนาะนั่นน่ะเนาะ
อืมแม่น
อีกอย่างเราก็หาก็รู้จักหาก็ลมหั้นนะ
อืม
ๆโดยแม่น
นั่นแหละ
ถ้าลมกันโดนก็ยังว่าอันนั้นอันนี้เราก็ลมกัน
อืม
ก็ยังบ่กล้าปิดเนาะ
มีแต่ว่าเนาะถ้าว่ามื้อใดทางเจ้าพร้อมเนาะ
<laughs>
โดย
มีแต่ว่าให้เจ้านี่ลั่นปากออกมาเองว่าเออเดี๋ยวน้องนี่สิลองปิดใจเนาะคุยกับอ้ายเพียงผู้เดียวเบิ่งก่อนเนาะ
โดย
แม่น
ถ้าแบบมื้อใดเจ้ามั่นใจหั้นนะ
โดย
โดย
เอาตัวนี้ดีกว่าเนาะ
แม่น
อืม
แม่น ๆ
เพราะว่าทาง YouTube เรานี่ทางทีมงานเราก็บ่รู้เนาะว่าเพิ่นจริงจังกับคนใดหั้นนะก็ให้เพิ่นเลือกเองหั้นนะคือจั่ง
อืม นั่นแหละ
โดย
เจ้าแบบเออข้อยพร้อมสิอยู่กับคนนี้แล้วแล้วข้อยพร้อมปิดอกปิดใจกับคนนี้จั่งว่ากันแม่นบ่แหละ
อืมแม่นๆ
เออทางเราบ่รู้เดะ
โดย
ก็คือเว้าหั้นแหละจั่งใดก็ให้ทางสาวๆเพิ่นพบพ้อคนที่ว่าดีหั้นแหละเข้ามาก็เนาะ
โดย
โดย
เออสิเป็นหนุ่มทางใดก็แล้วแต่
พบคนดีหนึ่งก็ดีสองก็ดีสามก็ดีสิเลือกไผบัดนี้
เอ้า
เนาะ
มันก็ต้องดีคนละแบบเนาะสาวๆเนาะ
สิเฮ็ดแนวใดบัดนี้
เออคิดหนักแหล้วสาวๆนี่เนาะ
มันก็อยู่ ขึ้นอยู่กับนี้บุญวาสนาเด้บัดนี้เนาะ
ข้อยอยากถามสาวๆสมมุติว่าผู้ชายมีสี่คนคือว่าสิลัดเว้านี่ดีนี่แต่คนหนึ่งดีกับครอบครัวคนหนึ่งดีกับเราคนหนึ่งดีกับลูกเรา
<chuckles>
ผู้หนึ่งดีแต่กับตัวเราผู้เดียวบ่แม่นใด
คนหนึ่งดีกับตัวเราคนเดียวแบบนี้หั้นนะ
แม่นก็ดีแบบดีเป็นคนละอย่างเนาะ
แม่นแล้วเจ้าสิเลือกตัวใดเอ้าสมมุติว่าเจ้าเอง
<chuckles> สำหรับข้อยก็เลือกแบบดีกับครอบครัวเรากับเราแล้วก็ครอบครัวเรา
เออ แม่นถ้า
ถ้าว่ามักแต่เราผู้เดียวก็
อืม
บ่โอเคเนาะ
บ่ได้เนาะ
อื
แม่นๆๆๆ
อื
ม
นั่นแหละ
ม
ทุกคนผู้หญิงน่ะไผคือกันหั้นแหละต้องให้รักแพงครอบครัวแม่นบ่
แม่น จุดหนักก็แม่นกับลูกหั้นนะย้านเพิ่นก็แม่นอยู่ว่าความรู้สึกเพิ่นเราบ่รู้ว่าเพิ่นสิคิดแนวใดเนาะมันแนวบ่
โดย
แม่น
แม่นลูกกับเพิ่นหั้นนะ
อืม
แม่น
โดย
อืม
แต่ว่าเราก็สิเบิ่งในการกระทำของเพิ่นที่เพิ่นเฮ็ด ว่ากับลูกเราว่าเพิ่นเฮ็ดแนวใด
แม่น
อ
แม่นื
ม
แน่นอนเนาะคำว่าผู้เป็นแม่แล้วก็มีลูกเนาะ
โดย
ถ้าว่าอยากมีครอบครัวอีกเทื่อหนึ่งหั้นนะ
แม่น
หลักๆก็คือเน้นใส่ลูกหั้นแหละส่วนหลาย
แม่น
แม่น
โดยโดย
อืม
โดย
เพราะว่าอนาคตข้างหน้าบางทีเราอาจจะไปอยู่นำเพิ่นเนาะ
แม่น
แม่น
อืม
ก็คือว่าให้เนาะเข้ามาชาสาวสาก็ต้องรับลูกเพิ่นแล้วก็ครอบครัว
โดย
ถ้าว่ารักแม่ก็ต้องรักลูกเนาะ
โดย
เออสิรักแต่ข้อยก็เป็นไปบ่ได้เนาะ
แม่น
เออต่อให้เจ้ารักข้อยแรงส่ำใดเราก็บ่สามารถไปนำกันได้แม่นบ่ล่ะ
แม่น
อืมแม่นแม่น
อืม โดย
แม่นแหละทุกคนเลย ก็มีแต่ว่าทางสาวสาก็ลองคุยกับอ้ายเพิ่นเบิ่งเนาะ
โดย
โดย
ลองศึกษาเบิ่งใจกันเบิ่งว่าสิไปกันได้บ่เนาะ
โดย
อืม
บ่ไปกันได้ก็ขี่รถซ้อนกันเลย
<laughs>
<laughs> ก็คือว่าหั้นแหละเนาะก็ต้องคุยกันหั้นนะ
โดยโดย
นี่แหละก็คือเพิ่นก็ จั่งใดเนาะญ้อนความว่าอยากคุยอยากโอ้อยากลมแล้วก็อยากโทรว่าซั่นซะเนาะ
โดย
เพิ่นก็จัดให้แบบเพิ่นก็บ่อยากรอหั้นนะว่าง่ายๆก็
โดย
ลงบ่แข็งบ่กล้าแข่งบ่ต้องกล้าย่างเด้
<laughs> คันว่าไปแปลงโทรศัพท์คือว่าแล้วจักมื้อใดสิได้เนาะ
แม่น
ปัจจุบันนี้ก็คือว่ายังเซ็นใช้ของแม่อยู่เพิ่นว่า
โดย
โดย
อืม
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีมื้อนี้เนาะที่ทำให้แบบ
ของขวัญ
เออของขวัญคนตกบ่
ของขวัญ
<laughs> เออ
<laughs> ของขวัญวันเข้าพรรษาเนาะเดือนเข้าพรรษา
แม่น แม่นหรือว่า
บ่ข้อยเห็นอันนั้นเด้ข้อยเห็นอันว่าสิลัดเพิ่นเอาลง
<laughs> ลงหยัง
เออโอ้ไผได้
เออ
เพิ่นว่าไผเด้เนาะขึ้นในใจ
เป็นผู้โชคดีบ่ ที่แท้เป็นของสาวเมยบ่ว่าสิสาวเมยว่าชื่อว่าสาวเมยดีใจ
เพิ่นว่าอันหยังสาวโสดมีผู้โชคดีแล้วว่า
เอ
อืม
ผู้ใด
อ
เออ
เด้ว่า
เนาะ
<laughs>
ตั้งใจตึบเลยเนาะสิว่าให้ได้เนาะ
เออ
คิดไว้อยู่บ่ว่าเป็นข้อยจักแบบนี้
บ่ บ่ บ่ได้คิดว่าตัวเองไงเพราะว่ามันหลายคนหั้นน่ะ
อ
แม่น
เว้าเรื่องสาวโสดเด้
ืม
แม่
คันมีอักษรย่อมาพอคิดอยู่เนาะ
<laughs>
<laughs> ออกซอนย่อก็อยากยากคือเก่าเด้
เอออักษรย่อนี่
ไผได้สิชื่อคือกันทั้งข่อยแท้ว่าเนาะ
อย่างน้อยก็ ถ้าว่าอักษรย่อมาตัวซอก็หึเฮาก็ตัวซอก็สิมีลุ้นอยู่เฮาว่านะ
<laughs> เออ
อืม
ก็คือว่าอ้าว
<laughs> เนาะ
อันตัวโชคที่ว่าโสดได้สิเอาคือเก่าได้คือว่าสาวโสดคือเก่า
ไผเด้ว่ะ
<laughs> อย่างน้อยก็อย่างมันอย่างน้อยก็ขึ้นชื่อเฮาอยู่ว่ามันตัวซอกันน่ะนะว่าง่ายๆก็
เอาคือเก่า เออเนาะคือว่าหั่นแหละเนาะ
จั่งใดก็แล้วแต่ตอนนี้ก็มันอยู่ในมือ
โดยโดย
อืม
เจ้าแล้วเนาะเพราะว่ามันเป็นของเจ้าอยู่แล้วจั่งใดก็เนาะ
แม่น โดย
โดยมาฮอดจอดถึงเป็นที่เรียบร้อย
อืม
แม่น
ก็มีแต่ว่าย้าย LINE เข้าเนาะแล้วก็คุย
โดย
โดย
กันเบิ่งหน้าเบิ่งตากัน
แม่น
<laughs> โดยโดย
ว่าจั่งใดก่อนสิปิดก็ เอาเต่านี่ออกมาให้เบิ่งดูมันเป็นจั่งใด
<laughs> เห็นบ่
<laughs> มันสิตะมุตะมิคืออยู่รูปอยู่บ่หั้นนะ
อันนี้ตัวแถมบ่
เออ เจ้า
แม่นของ
แม
ก็อยากเห็นปานนั้นบ่
แถม
่น
ว่าสิลัดข้อยก็ยังบ่ได้เห็นข้อย
ถ้าเจ้าบ่อยากเห็นเจ้าปิดกล้องโลด
บ่แม่น
หั้นน่ะ
เออหั้นเด้
โอ้ยข้อยอยากได้อยู่แบบนี้
เอาไปต้มนั่นเนาะต้ม
มันก็ของดีมือหนึ่งเดะนี่เบิ่งเห็นบ่นี่
คือเนาะเออคันสิไปถามบ่เจ้าของห้างก็เท่าใดนะบ่สิลัด
บ่
ประมาณ 70,000บ่บ่แม่น
บ่
บ่รู้คือกัน
ดอกเขาไปกลัวอยู่เนาะประมาณ150,000 พุ่นจ้ะ
เป็นสแตนเลสบ่
อืม
โอ้
สแตนเลสเป็นโยมบ่แม่นเลสเนาะ
ปกติเห็นเขาเจ้าแถมแต่เสื้อ
อื ม
หนึ่ง
กับ
เนาะ
มาเสื้อกับลำโพง
เสื้อกับลำโพงเออแต่ว่านี่ได้เตาโอ้ถือว่าดีได้ถืออันนี้นะ
เอาเพิ่นมีสองอย่างให้เลือกก็ได้ว่าเลือกกาน้ำร้อนให้เพิ่นซะ
เออแม่นๆๆเลือกตัวนี้แล้วเพราะว่าเพิ่นสิได้ต้มกลางค่ำกลางคืนมันสบาย
ต้มหมี่ตอนดึกเนาะ
ตอนดึกมันร้อนเสียบแป๊บเดียวร้อนไวแท้นี่
เนาะเออ อ้าวกินหมี่เด้เนาะเฮาฝนตกบางทีเฮาบ่ออกไปนอกนะบ่สิลาด
แม่น
คนใหม่เอี่ยมทุกคนเนาะ
ออกไปก็ซื้อหมี่มาได้แก๊สหนึ่ง <laughs> ไปต้มกิน
<laughs>
ออกมาก็โอวัลตินให้ลูกจบเลย
โดยเด้อโอเคโอเคทุกคนเนาะ
โดยโดย
<laughs> โดย
ก็คือว่านะเพิ่นก็มีทางไปแหน่ทุกคนเนาะทางเฮาก็
แม่น
หรือว่าทางสาวน้อยเพิ่นก็เฮ็ดภาระหน้าที่เพิ่นหั้นนะ
ๆโดย
โดย สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
เนาะแม่น
โดย ก็มีแต่ว่าให้ทางสาวๆเพิ่นก็พบพ้อคนที่ดีให้แหละเนาะ
โดย
ให้เจอเนื้อคู่ไวๆว่าสิเป็นไผก็ตามเนาะก็ดีใจกับคนคนนั้นนำเนาะสาวๆเนาะ
โดย โดย
โดยก็ไว้พบพ้อกันในคลิปหน้าเนาะบัดนี้เนาะ
โดยโดยโดยสบายด
<laughs> สบายดีเด้อ
สบายด
ี
ี